ฮาบูคูลิ่งภูมิใจเสนอ
เอาฮาเลยไหม
เอาฮาอะไรล่ะ ร้อนจะตาย
เอาฮาไปถึงไหนพี่
ร้อนจะตาย ใครจะมาทนไหว
ฮา
ใหม่ฮาบูคูลิ่งเฮอร์เบิลดริงเลือกสรรสมุนไพรชั้นดี สี่ ชนิด ผสมผสานด้วยสูตรลับเฉพาะของฮาบู มีฮาไว้ยังไงก็คุ้ม ใหม่ฮาบูคูลิ่ง
พ่อดูดิบนหลังจระเข้มีกระเบื้องด้วย
มันยังเกาะอยู่อีกเหรอเนี่ย
ครับที่ยึดเกาะได้นานขนาดนี้เพราะผ่านการทดสอบจากอเมริกาปูกระเบื้องเมื่อไหร่เจาะจงใช้กาวซีเมนต์และกาวยาแนวตราจระเข้คู่กันยึดเกาะนานนานมาตรฐานอเมริกาตราจระเข้
พบประสบการณ์ใหม่ ที่งานนมถั่วเหลืองกล่อง ดื่มแล้วหรือยัง สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาพระรามเก้า